เรื่องราวของหญิงสาวผู้อาภัพที่เธอต้องยอมทนรับเวรรับกรรมจากแม่แท้ๆและก็พ่อเลี้ยงมานานนับสิบปีจนกระทั่งวันหนึ่งความอดทนมันก็เริ่มหมดและเธอก็ได้ระเบิดมันออกมากราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนังและคลิปนี้ผมก็ได้หยิบหนังเก่าที่มีชื่อเรื่องว่า Jailbait ผู้ยิงครั้งโหดมา spoil รับชมกันนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นเดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลย ขึ้นชื่อว่าคุกคงไม่มีใครอยากที่จะเข้าไปนอกเสียจากว่าคุณจะทำผิดแต่มันไม่ใช่กับเธอคนนี้นะครับเธอมีชื่อว่าแอนนาเธอถูกศาลตัดสินให้จำคุกถึงสี่ปีข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตทั้งที่เธอนั้นก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างที่ศาลได้ตัดสินแต่อย่างใดเพียงแต่เธอแค่ป้องกันตัวจากพ่อเลี้ยงก็เท่านั้นเอง เรื่องราวทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้นะครับแม่ของเธอมีสามีใหม่มาตั้งแต่เธอยังเล็กเธอจึงถูกสามีใหม่ของแม่มาคอยรังแกอยู่ตลอดจนกระทั่งวันนี้เธอก็ได้คิดว่าเธอจะไม่ขอยอมทนให้ชายคนนี้มาเอาเปรียบเธออีกต่อไปแล้วในวันเกิดเหตุนั้นแอนนาเธอกำลังนั่งอยู่ในห้องอยู่ๆพ่อเลี้ยงก็ได้เข้ามาหาจนกระทั่งวันนี้ในวันที่เธอไม่ยอมนะครับเธอจึงได้ป้องกันตัวโดยการถีบพ่อเลี้ยงไปโดนกับโต๊ะสุดท้ายหัวของพ่อเลี้ยงมันก็ไปโดนแจกันที่แตกจนเสียชีวิตและหลังจากนั้นเธอก็ถูกตำรวจจับพอในวันขึ้นศาลนะครับแอนนาเธอก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและเธอก็ได้บอกกับศาลว่าสิ่งที่เธอทำไปนั้นก็เพียงแค่ป้องกันตัวแต่ทว่าศาลก็ยังตัดสินให้เธอผิดเพราะว่าแม่แท้ๆของแอนนาก็มาเป็นพยานในวันนี้ด้วยแม่ของเธอไม่ได้เข้าข้างเธอเลยแต่อย่างใดแต่ดันไปเข้าข้างสามีใหม่และให้การกับศาลว่าสามีใหม่ของเธอคนนี้เป็นคนที่ดีมากแล้วก็ไม่มีนิสัยอย่างที่แอนนาได้บอกจนสุดท้ายศาลก็เชื่อแม่ของเธอนะครับแล้วก็ตัดสินให้เธอติดคุกอยู่ถึงสี่ปีภาพตัดมาในวันแรกเธอได้เข้ามาในคุกโดยที่ว่าเธอนั้นเป็นเด็กใหม่เธอยังถูกรุ่นพี่ค่ายใหญ่ในนี้รับน้องเพื่อเป็นการสั่งสอนหมอในคุกก็เลยแนะนำให้เธอเข้าไปหาพัสดีนะครับเพื่อไปขอความช่วยเหลือเผื่อว่าพัสดีจะเห็นใจว่าเธอถูกรังแกจากรุ่นพี่แอนนาเธอจึงได้ขอพัสดีไปว่าเธอนั้นอยากอยู่คนเดียวแต่พัสดีกลับไม่เห็นด้วยนะครับและก็บอกกับเธอไปว่าคุกเดียวนั้นมันน่ากลัวมากจะไม่เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยทีเดียวแล้วพัสดีจึงได้ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าอยากให้เขาช่วยก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันก็คือคอยปรนนิบัติเขานั่นเองภาพตัดมาในวันที่สองของการอยู่ที่นี่จากเมื่อวานที่เธอโดนขาใหญ่อีกแก๊งเล่นงานมาในวันนี้เธอก็ถูกไม้ตายจากขาใหญ่ผิวสีคนนี้อีกแอนนาเธอจึงได้คิดว่าเธอจะต้องเข้าแก๊งหรือมีใครสักคนมาคอยคุ้มกะลาหัวเธอเพื่อความอยู่รอดนะครับและเธอจึงได้ตัดสินใจหันไปหาคนที่ซ้อมเธอเมื่อวานเพื่อขออยู่แก๊งด้วยหัวหน้าแก๊งคนนี้จึงได้เสนอไปว่าถ้าหากว่าเธออยากอยู่ที่นี่เธอก็จะต้องพิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นว่าเธอน่ะเก๋าจริงเธอต้องไปจัดการสาวผิวสีคนเมื่อวานที่มาขู่เธอถ้าเธอทำได้พวกเราจะเอาเข้าแก๊งด้วยแล้วแอนนาเธอก็ทำตามนะครับโดยการไปจัดการสาวผิวสีคนนี้แล้วเธอก็ถูกผู้คุมลงโทษด้วยการจับไปขังเดี่ยวผ่านไปสองวันพัสดีก็ได้เรียกเธอให้เข้าไปพบและพัสดีก็ได้ยื่นข้อเสนอไปอีกครั้งว่าให้เธอคอยปฏิบัติรับใช้เขาและโอกาสนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายเธอควรที่จะรับมันไว้สุดท้ายแอนนาก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับเธอจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของเธอ ภาพตัดมาในอีกวัน แม่ของแอนนาได้เข้ามาเยี่ยม เธอกับแม่ได้มีปากเสียงกัน เพราะว่าแม่ก็ยังมาด่าว่าทำไมแอนนาต้องทำอย่างนั้นกับพ่อเลี้ยงด้วย ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนดี แล้วแอนนาก็พยายามบอกความจริงหลายๆอย่าง แต่ว่าแม่ของเธอก็ไม่เชื่อในสิ่งที่แอนนาได้พูด ว่าเธอถูกพ่อเลี้ยงคนนี้คอยเอาเปรียบมาโดยตลอด แอนนาเธอต่อว่าแม่ของเธอว่าหลงสามีใหม่จนมากเกินไป หรือที่จริงแล้วแม่ก็รู้เรื่องทุกๆอย่าง แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็เท่านั้นเอง ชีวิตในคุกมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด ถ้าเธออ่อนแอเมื่อไหร่ เธอก็จะโดนรังแกจากคนที่แข็งแรงกว่า และก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด พัสดีได้เรียกตัวเธอเข้าไปหาอีกครั้ง เพราะว่าวันนี้เธอได้ก่อเรื่องจนเกิดความวุ่นวาย และพัสดีก็ได้ขู่เธอว่าวันนี้เขาจะขังเดี่ยวเธอเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าหากเธอยอมทำในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะไม่ลงโทษเธอ ด้วยความกลัวนะครับ แอนนาเธอจึงต้องยอมทำตามอย่างที่พัสดีได้บอกทุกๆอย่าง และหลังจากนั้นเธอก็ต้องตกเป็นของพัสดีอีกครั้ง ทุกอย่างมันแย่ยิ่งกว่าอะไร ไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในนรก ความบ้าคลั่งของเธอที่ไม่เคยนึกถึงอะไรทุกๆอย่าง แม้แต่ความตาย เธอบุกเดี่ยวเข้าไปกระทืบแก๊งผิวสีคนนี้ด้วยตนเองเพราะฤทธิ์ของยา และเธอก็ไม่หวังที่จะง้อใครให้มาช่วยทั้งนั้น และแล้วความวุ่นวายมันก็มาเกิดอีกครั้ง จนเธอต้องถูกจับส่งตัวเข้าห้องขังเดี่ยวเป็นเวลาสองอาทิตย์เพื่อดัดสันดาน และครั้งนี้พัสดีก็ไม่ให้อภัยและก็ไม่ช่วยเหลือเธออีก หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ ทุกอย่างมันมืดมิดไปหมด ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน แต่ก็จะมีเพียงแสงเล็ดลอดผ่านมาเท่านั้น เธอรอคอยอย่างสิ้นหวัง คอยว่าเมื่อไหร่เธอจะตายสักที เพราะว่าตอนนี้มันไม่เหลือค่าแห่งความเป็นคนอีกต่อไป พอเข้ามาช่วงอาทิตย์ที่สองนะครับ เธอเริ่มประท้วงโดยการไม่กินข้าวแล้วก็ทำร้ายตัวเอง จนสุดท้ายผู้คุมต้องรีบนำตัวเธอส่งไปที่ห้องพยาบาล และหมอก็ได้วินิจฉัยว่าเธออาจจะเริ่มเป็นประสาทและมีอาการซึมเศร้า หมอจึงอนุญาตให้เธออยู่ที่ศูนย์บำบัดเป็นการชั่วคราวเสียก่อน หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ เธอเริ่มคิดอะไรได้หลายๆอย่าง พัสดีรีบเรียกตัวเธอกลับเพราะเขารู้มาว่าเธอไม่ได้ป่วยจริง และก็ต้องกลับไปรับโทษที่คุกตามเดิม แต่ครั้งนี้พัสดีสัญญาว่าจะดูแลเธอเป็นอย่างดี และจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธออีก แต่ทุกๆอย่างมันก็ต้องแลก และก็ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆ พัสดีเขาก็รู้สึกชอบแอนนานะครับ เขาทำทุกๆอย่างเพื่อไม่ให้เธอไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีอีก เขารู้มาว่าเธอนั้นเป็นนักดนตรี เขาจึงหาเครื่องดนตรีมาให้เธอเล่นเพื่อให้เธอไม่ฟุ้งซ่าน ภาพตัดมาในอีกวันกับเรื่องที่ไม่คาดคิด แอนนาเธอนำเรื่องที่พัสดีชอบเรียกตัวเธอเข้าไปหาอยู่บ่อยๆ มาเล่าให้กับหมอฟัง ว่าที่พัสดีคอยดูแลเธอนั้น ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับเธอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน แต่เธอก็จำเป็นที่จะต้องให้ เพราะจะได้มีคนคอยมาคุ้มครอง จนหมอรับไม่ได้กับเรื่องอย่างนี้นะครับ หมอจึงได้เข้าไปหาพัสดีว่าไม่ควรทำอย่างนี้กับนักโทษหญิง และก็ไม่มีจรรยาบรรณด้วย แต่พัสดีก็ปฏิเสธว่ามันไม่จริง สุดท้ายพัสดีก็สั่งให้นักโทษมาปิดปากหมอ เพื่อไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพรายให้คนอื่นได้รู้ จากวันเป็นคืนเลื่อนมาเป็นปี เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ต่อไปเพื่ออะไร และก็ต้องอยู่ต่อไปเพื่อใคร อยู่ข้างนอกก็โดนพ่อเลี้ยง อยู่ในคุกก็ยังมาเจอพัสดีอีก และวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พัสดีอยากได้เธอ และเธอก็ไม่สามารถที่จะขัดใจได้ และก็ต้องยอมปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม แอนนาเธอเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนนะครับว่าพัสดีได้ทำอะไรกับเธอ และตอนนี้เธอก็อยากที่จะแก้แค้นในสิ่งที่พัสดีได้เอาเปรียบเธอหลายๆอย่างแอนนาเธอขอความช่วยเหลือกับเพื่อนว่าจะแก้แค้นยังไง และเธอก็อยากให้ทุกๆคนได้รู้ถึงพฤติกรรมมันต่ำทรามของพัสดี จนกระทั่งเพื่อนคนนี้ได้แอบเอามือถือให้กับแอนนานะครับ เพราะจะได้เอาไปแอบถ่ายคลิปตอนที่เธอโดนพัสดีรังแก และมันก็จะได้เป็นหลักฐานเพื่อเอาความผิดพัสดี วันเวลาผ่านมาถึงหนึ่งปีกว่าที่เธอต้องทนอยู่ที่นี่ และก็ต้องทนเป็นทาสบำเรอให้กับพัสดี แต่และแล้วปาฏิหาริย์ก็มาถึง เมื่อมีนักวิเคราะห์คดีได้เข้ามาขอพูดคุยเรื่องพฤติกรรมแอนนา เธอจึงได้ใช้เวลานี้รีบเอาหลักฐานคลิปวิดีโอของเธอกับพัสดีทุกคนได้ดู สุดท้ายพัสดีก็ต้องถูกไล่ออก แล้วก็กลายมาเป็นนักโทษซะเอง แต่ความโชคดีมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คดีของเธอถูกนำมาพิจารณาใหม่ และพวกเขาก็ได้ตัดสินกันว่าจะปล่อยตัวเธอเป็นอิสระ เพราะว่าเธอนั้นได้ทำความดีโดยการเปิดโปงความชั่วของพัสดี ที่ก็ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผย และสุดท้ายเธอก็ถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ เธอกลับไปอยู่กับแม่ของเธอนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่ของเธอได้ตาสว่าง และก็รู้เรื่องเกี่ยวกับสามีมากขึ้น และต่อไปนี้เธอก็สัญญากับแอนนาว่า เธอจะขอดูแลแอนนาให้ดีตลอดไป และจะไม่ยอมให้ใครมารังแกเธออีก และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่ก็ไปหารับชมกันได้ เนื้อหาในคลิปและการอธิบายอาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้าหากไม่ถูกใจกันผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากถูกใจท่านผมก็ขอเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ผมคงต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน สวัสดีครับ